สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม Chef Long ครับ วันนี้จะพา ทุกคนไปทำบุญ เอาบุญนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำกับข้าว นะ
ทำกับข้าว100 กล่อง
อาหารร้อยกล่อง
ไปให้เด็กในสถานพินิจบ้านเมตตา
มีไก่มีหมู นะฮะมีไก่มีหมู จะทำอาหารไป บ้านเมตตาสถานพินิจนะฮะ พรุ่งนี้เช้า100 กล่อง นะครับกำลังจะหมัก หมูหมักไก่
ข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวไก่ทอด
หมูทอดไก่ทอดนะครับพรุ่งนี้เช้า9 โมง
นี่ข้าวกะละมังเลย
ข้าวเหนียวนะครับ พรุ่งนี้เช้าหุง ตอนตี 5ต้องหุงนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน9 โมงหายจะใส่ถุง จริงๆผมว่าคืนนี้ต้องหุงไว้แล้วนะ
กำลังหั่นหมูเพิ่ม
ใช่หาหมูเพิ่ม
กลัวไม่พอ
นี่ ตำ เครื่องรากผักชี พริกไทยรากผักชีหมักหมู หมักไก่ครับผม เพื่อจะทอดพรุ่งนี้ ให้รสชาติมันเข้าเราหมักไก่ก่อนเนาะ นะครับอันนี้ก็ นะ รากผักชีพริกไทยดำ พริกไทยดำ เราอย่าไปใส่เยอะใส่เยอะเวลาทอดแล้วมันจะดำนะ เราไม่ต้องใส่เยอะมันหอมจริงแต่ว่ามันทอดแล้วมันก็จะดำแล้วก็น้ำมันจะเสีย นะ มันหอมจริงแต่น้ำมันจะเสีย นะ แต่ก็เสียดายนะ ใส่ไปเยอะมันก็ ใส่เกลือ ไม่ต้องใส่เยอะมากเพราะว่ามันเค็ม นะครับนะสักเนี่ย ปีกไก่ นะครับ ปีกไก่รสชาติจะเข้ายาก นะฮะ เข้ายากเอานี่ไก่นิดนึง กินกับข้าวเหนียว อันนี้จานปู จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะก็คือชูรสนะ หรือจะใส่ข้าวนอ ใส่ผงปรุงรสก็ได้เพราะว่าใส่ผงปรุงรสเนี่ยเวลาทอดแล้วเนี่ยมันขึ้นสีเร็ว
ใส่ไหมคะ
นี่ก็มาไม่เอา มันจะขึ้นสีมันก็จะดำเร็วนะมันก็น้ำมันจะเสียเร็ว
ไม่เอา
นะน้ำตาลนิดหน่อยพอ ไม่ต้องเยอะนะน้ำตาล โอเค ช่วยให้รสชาติมันกลมกล่อม นะฮะทีนี้เราก็ วางข้างก่อนคือพยายามหาอะไรใหญ่ๆ หมักหมูหมักอะไรก็แล้วแต่เนาะ พยายามหากระมังใหญ่ๆนะฮะ ถ้ากระมังเล็กไปเนี่ย มันทำงานลำบากนะครับ ทันหรือยังอ่ะ วันนี้ผมใช้ แป้งไม่ใช่แป้งทอดกรอบนะผมใช้แป้งข้าวเจ้า มีหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้แป้งทอดกรอบเอ่ย ทำไมต้องใช้แป้งข้าวเจ้า นะฮะทำไมไม่ใช้แป้งมัน คือ ความพิเศษของแป้งข้าวเจ้าเนี่ยมันทอดแล้วแข็งกรอบ นะฮะกรอบได้นานแล้วมันสีสวยไม่เหมือนพวกแป้งมันอ่ะ แป้งมันมันอยู่ไม่นานอ่ะ นะอยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็แบบ มันก็คือมันก็ นิ่มอ่ะ นะเพื่อนๆลองไปทำดูลองไปทอดดูใส่แป้งข้าวเจ้าแต่ก็ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้นนะ เราแค่ให้ แป้งมัน เกาะ เนื้อ หมูหรือไก่แค่นั้นเองนะฮะเดี๋ยวผมก็จะผสมให้ดู เนาะตอนนี้ อันนี้ก่อนคืออย่างนี้ เราสามารถเทสรสชาติมันคือยังไงเหรอนี่นะไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีพยาธิมันหยุดวันนี้วันอาทิตย์นะฮะ ขัดนิดนึงแล้วก็นะ ใส่เกลือไปอีกหน่อย ใส่เกลือไปอีกหน่อย เพราะว่า กินกับข้าวเหนียว หมูเยอะด้วย คือผมไม่ได้ชั่งนะว่าใส่หมู2 โลเกลือเท่าไหร่
อันนี้หมู
ใช้
ประมาณ3 โล
คือบางคนคุณจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ชั่งเป็นกิโลหรืออะไรผมถามว่ามีกี่คนที่บ้านมีตาชั่งถูกไหมมีกิโล ไม่มี ใช่ป่ะนอกจากคนที่เขาขายของหรืออะไรเนี่ยมีเพราะฉะนั้น ดีที่สุดก็คือ ใช้ลิ้น ของเรานะแต่อย่างเนี้ย นะล้างมือแป๊บนึง นะ โอเคเนาะอย่างนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด นะออกเค็มๆ ไปเล่มไปเล่มหน่อยโอเค คือตอนนี้หมูโอเคเราพักก่อนเดี๋ยวค่อยใส่แป้งไม่ต้องรีบร้อนอันนี้วางข้างๆก่อน นะฮะ วางข้างก่อน ทีนี้มาไก่ เหมือนกัน นะเรา คือ <laughs> ต้องยอมรับว่าคือเราไม่มีหม้อใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะ นะครับ จริงต้อง <coughs> ใส่อันนี้ เอาอันนี้ใส่นี่ <coughs> เอานี่ใส่นี่ โอเค เนี่ย ถ้าแค่อยากได้กลิ่นน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาไป อย่าไปใส่เยอะนะ มันทอดจะไหม้เร็วนะฮะ เหมือนเดิม ไปแล่มไปแล่ม เดี๋ยวน้ำก็จะออกอีกเนาะ หมักสักแป๊บนึงนะครับ ทีนี้หมักสะโพกไก่นะ ได้ผักชีกระเทียมเอยตำนะ กระเทียมไทย ไม่ต้องปอก ไม่ต้องปอกไอ้นี่มันปอกเปลือกมันนะ โอเค เราหมักไว้ทีนี้ก็รอก่อน รอสัก 20-30 นาทีไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวเราค่อยใส่แป้งกระมังอ่านไปถ้วยนะ ใส่แป้ง สามอย่าง โอเค แล้วก็ใส่น้ำธรรมดานี่แหละนะ น้ำธรรมดานี่แหละนะ ลายลายนะครับลายลาย น้ำดื่มอ่ะ ลายแต่น้ำเยอะไปหน่อย จะให้ข้นกว่านี้นิดนึงนะผมใส่น้ำเยอะไปนิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไอ้นี่ แล้วก็เติมแป้งได้ คลุกให้เข้ากันเหมือนเดิม คือใส่พริกไทยใส่รากผักชีอะไรยังไงก็หอมอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องไปใส่พวกน้ำมันหอยหรือแม็กกี้เลยใส่มันก็ทำให้ กลิ่นพริกไทยไปไอ้นี่ไปแล้วใช่ไหมถ้าเราจะกิน รสชาติแบบนี้นะ แต่ถ้าใครจะใส่ก็ไม่เป็นไรแต่ผมบอกแล้วใส่แล้วมันจะ น้ำมันจะเสียดายน้ำมันทอดมันดำเร็ว ครับ ถ้าคุณใส่แป้งเยอะมันก็คือกรอบเยอะมันก็ ถ้าคุณที่ชอบกินแป้งเยอะมันก็โอเคใส่แป้ง คนที่อยากแค่เบาๆแป้งนี่เพื่อจะให้เคลือบคือ ให้มันเกาะ รสชาติกับไก่ มันจะได้อยู่ด้วยกันเนาะไม่กระจายออกมานะฮะแป้งนี่ประโยชน์ของมัน นะครับ โอเค อันนี้เราก็ ถ้าใครก็จะทอดก็ทอดได้เลยนะใครจะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับก็จะทอด นะเดี๋ยวเรา ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวทอดค่อยมาดูอีกทีนะครับ เมื่อเช้ายุ่งๆก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลย ก็ ตอนนี้มาถ่ายที่หลังเนาะนี่ไก่เห็นไหม ทอดออกมาสวยนะครับ อันนี้ขนาดใช้เตาไฟฟ้าทอดนะ ไก่เตาไฟฟ้าทอด ใช้แก๊สหมด <laughs> ยุ่งด้วยแล้วก็ ลืมถ่ายวิดีโอ นะฮะแต่การหมักออกมามันก็ถือว่าดีนะฮะรสชาติดีนะครับ นะรสชาติดี นี่ก็ แพ็คเรียบร้อย นะมีหมู มีไก่นะครับ เดี๋ยวสัก สายๆก็จะไปมอบ ให้ เด็กๆไป สถานพินิจ เด็ก นะฮะเดี๋ยวสายๆไปทำบุญกัน นะครับ ทำบาปไปเยอะ ทำบุญมั่ง นี่นะครับ ไก่ใกล้เสร็จแล้ว ใช้ไฟฟ้าก็ทอดดีนะฮะไฟฟ้าก็ทอดง่ายดี นะไม่ได้ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องไฟเพราะว่า มันจะตัดเองมันจะไอ้นี่ นะครับแต่กินไฟหน่อย นะ ตั้งแต่ตี 5แต่ ครูแอลตื่นตั้งแต่ตี 3แล้วเอโยตี 3หุงข้าวเหนียว <laughs> เรามาทอดของแค่นั้น นะครับ เดี๋ยวไป แจกให้เด็กๆกันเลย เอาของขึ้นรถแล้วเรากำลังไปกัน ที่ เขาเรียกอะไรนะ
สถานพินิจ
สถานพินิจ
เด็กและเยาวชนบ้านเมตตา
บ้านเมตตาตรงแถว
บางนา
บางนา
สัมภวุฒิ
สมุทร
สัมภวุฒิ
สัมภวุฒิอ๋อ โอเค เพื่อนเป็นประธานนะไม่เป็นไร คุณเป็น
เป็นกรรมการบริหาร
อ๋อเป็นกรรมการบริหารนะฮะเนี่ย
ครับผมเป็นกรรมการบริหาร ของ สถานพินิจเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานคร
นะครับ เรามาถึงแล้ว มาถึงแล้ว
มนอยู่วะ มนนะ มน
100 กล่อง เรามา จัด
ไม่เป็นไรครับผม
และนี่ก็มอบให้ผอ.นะครับ
นี่เป็นข้าว เหนียว
วันนี้วัน อะไรนะ
นะคะ1 2 3
เยาวชนแห่งชาติวันนี้นะฮะวันนี้ แล้วก็มาทำ นะครับ ทำกิจกรรม แห่งชาติ เราเข้าไปข้างในไม่ได้ เราได้แต่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เป็น บุญอย่างหนึ่งทำบุญอย่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผม